สวัสดีครับก็แอดมินแทนนะครับผมกับหวยลาวพัฒนางวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ 12 สิงหาคมนะครับ เด่นนะ38ครับมากับ1605นะครับ <coughs> 3มา38ครับ31 36 30 35นะครับ8มานะครับ81ครับ86 80 85นะครับ100ใส่9นะครับ เน้นนะครับ อ่ะแทนเน้นไปเลยแล้วกันนะ938นะครับ935 985นะ10ล่างใส่2ครับ2398นะครับ2395ขอโทษครับ29นะครับ938 2935นะครับ แล้วก็2985ครับสำหรับหวยลาวพัฒนางวดนี้วันนี้นะครับ ทุกหุ้นเลยนะมีแต่9ก็ขอให้โชคดีครับผม